สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมซันนี่ครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันอังคารที่ เก้า มิถุนายนก็วันนี้หลักๆเกมเดฟเบโพคาว นะที่จะเป็นตัวหลักเลยนะครับ ออรอบรองชนะเลิศแล้ว แต่ว่า ตัวที่ผมจะคัดมาวิจารณ์ในคลิปนี้นะฮะ อืมก็จะเป็นเกมโปแลนด์นะครับลีกโปแลนด์นะฮะ ซึ่งเข้าสู่สองนัดสุดท้ายแล้วถือว่าบอลที่บอลที่เข้าสู่นัดท้ายๆเนี่ยผมว่าผมว่าน่าน่าเชียร์นะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับโปแลนด์เนี่ยต้องบอกงี้ก่อนสองนัดเนี้ยพอจบสองนัดสุดท้ายเนี่ยเขาจะไปเพลย์ออฟกันต่อ นะครับแบ่งเป็นสองโซนครับหนึ่งถึงแปดไปเพลย์ออฟ ลุ้นแชมป์ส่วนเก้าถึงสิบหกไปเพลย์ออฟหนีตกชั้น คู่นี้นะครับคู่ที่ผมเลือกมานะเป็นเกมระหว่างเลช พอซนันนะครับพบกับโปกอน เลช พอซนันอันดับห้าโปกอนอันดับสามนะครับอยู่ในโซนลุ้นแชมป์ทั้งคู่เพียงแต่ว่าตอนนี้เรื่องของแต้มเนี่ย โอ้โหมันค่อนข้างค่อนข้างเบียดกันมากนะครับยังสถานการณ์ไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่นะ เอ่อโปกอนอ่าไอโปกอนเนี่ยอันดับสามนะครับ อันดับสามของโปกอนมีสี่สิบสี่แต้มเลช พอซนันอันดับห้ามีสี่สิบสามแต้มแต่ว่าอันดับเก้านะครับตอนนี้คือราคอฟเชสโตโซวานะครับมีสามสิบแปดแต้ม เท่ากับว่า ถ้าใครพลาดแพ้สองนัดมีโอกาสโดนแซงได้เหมือนกันนะครับ เออฉะนั้นโดยเฉพาะเลช พอซนันซึ่งแต้มน้อยกว่าเนี่ยผมว่าวันนี้พวกเขาเน้นเต็มที่นะครับ อ่า <coughs> วันนี้ได้เปรียบเรื่องของการเล่นในบ้านด้วย ซึ่งผมมองว่าสำคัญ เพราะว่าถ้านับสถิติย้อนหลัง head to head นะครับเฉพาะที่สนามแห่งนี้ ห้าเกมที่ผ่านมาครับเลช พอซนันเปิดบ้านชนะโปกอนมาห้านัดรวดแล้ว นะครับ วันนี้จึงจึงมองว่าน่าเชียร์เลช พอซนันมากกว่าด้วยด้วยความที่ยังไงเกมนี้มันมันต้องเน้นอ่ะคือถ้าวันนี้ชนะโอเคจบเลยครับ จบเลยไปสบายนัดสุดท้ายแน่ๆนะครับก็ได้พักกันแน่ๆในในนัดสุดท้าย วันนี้นะครับเรทอยู่ที่เลช พอซนันต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะถือว่าค่อนข้างแพงนะเพราะอันดับเนี่ย ต่ำกว่าเขาแต่ว่าไปต่อเขานะครับแต่ผมแนะนำให้เชียร์ เลช พอซนันไปนะครับวันนี้บอลโปแลนด์ฝากไว้หนึ่งคู่คือเลช พอซนันนะครับอ่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ